คุณผู้ชมครับคนที่ชอบเที่ยวนะฮะแล้วก็ชอบไปดูพวกออกแนวธรรมชาติหน่อยนะครับเข้าป่าเที่ยวเขาอะไรเงี้ย
อืม
อยากให้ดูคลิปนี้นะครับแต่บอกก่อนนะว่าคลิปนี้มันไม่ได้เป็นดราม่าอะไรนะฮะเขาแค่เอามาลงให้ดูเฉยๆว่าให้ระวังตัวกันนิดนึงเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาปีกว่าๆแล้ว
ค่ะ
มันนานมากแล้วนะครับไอ้คลิปของเขาเนี่ยเอาจริงเนี่ยหลักๆเนี่ยมันแค่เป็นการกระตุ้นต่อมพวกเราเท่านั้นเอง ว่ามันที่ไหน
อืม
แล้วเขาก็ไม่บอกเขาไม่บอกหรอกนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้ติดใจอะไรนะฮะมีครอบครัวหนึ่งฮะ เป็นครอบครัวของคุณแอมมี่บอกว่าอยากจะไปเที่ยวกับที่บ้านนะฮะก็ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาเอาแบบ feel แบบเป็นธรรมชาตินะก็เลยไปพักเป็นโฮมสเตย์คุณผู้ชมฮะโฮมสเตย์แน่นอนล่ะที่พักมันคงไม่ได้แบบว่า เลิศหรูอะไรมากๆนะฮะมันเน้นแบบ
อืม
feel แบบเหมือนเราไปบ้านเราอ่ะ เหมือนบ้านเราที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยบ้านมงบ้านไม้อะไรก็ว่ากันไปนะฮะเธอก็บอกว่าไปกับครอบครัวปุ๊บพอไปถึงถูกใจฮะถูกใจโฮมสเตย์อันนี้นะไปกันแบบ road trip ก็ขับไปเรื่อยๆน่าจะเป็นแบบว่าค่ำไหนนอนนั่นอะไรประมาณแบบเนี้ยนะพอไปถึงปุ๊บชอบที่นี่นอนที่นี่แล้วกันนะครับก็โอเคเช่ามาเสร็จปั๊บพอตกกลางคืนเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับระหว่างที่พี่ชายของเธอกำลังนอนอยู่ หมอนมันแบบสั่นนะฮะหมอนหรือว่าหัวไปโดนปุ่มหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นแบบไฟฟ้า หมอนนวดคออะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่าเนาะ
<chuckles> โฮมสเตย์มีด้วยเออ <chuckles> เออเออเออ
มันอาจจะหรือเปล่าไม่รู้นะ สักประมาณสัก5 วิ ไอ้ที่สั่นๆมันแปลกๆแฮะ โอ้ยเราไปขนลุกมันมาเป็นเส้นๆ
<chuckles>
มันถ้าเกิดมันนวดคอมันน่าเป็นก้อนๆเนาะ
เออ
ก้อนๆโดนตรงคอตรงขมับไอ้นี่มันมาเป็นเส้นๆแล้วมันก็แบบเหมือนมันขยับเลื่อนตัวได้แล้วก็มันแบบ มันเคลื่อนผ่านเราไปอ่ะมันไม่อยู่กับที่อ่ะ
<chuckles> บอกสิ
เฮ้ยขนลุก
<chuckles>
มันคืองูฮะ
มันคืออะไร
มันคืองูครับคุณผู้ชมฮะไปชมคลิปนี้ครับ
เออ
คุณผู้ชมชมคลิปนี้นะนี่ฮะนี่เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่ของที่พักฮะมาดูให้นะครับนี่ครับนี่ฮะ
<chuckles>
สันนิษฐานกันว่ารูนี้ น่าจะเป็นรังของงู
รังเลยเหรอคะ
โอ้ยคุณผู้ชมที่บอกตอนแรกจำได้ไหมเมื่อกี้ตัวสีดำ2 ตัวแต่ทำไมตอนนี้มันกลายเป็นสีเหลืองอ่ะนี่ฮะ
<chuckles> มัน
หลังจากที่เธอแจ้งไปครับ
โอ้ยน่ากลัวมาก
เจ้าหน้าที่มาดูให้ พอดูให้เสร็จปั๊บครับไปเจอรูรูหนึ่งอยู่ที่พื้นแบบนี้นะครับก็เลยลองพยายามเขี่ยพยายามแงะพยายามดูครับสุดท้ายปรากฏว่านอกจากงูสีดำ2ตัวที่บอกแล้ว
เออ
มันมีงูสีเหลืองออกมาด้วยอีกเต็มไปหมดเลย เลยสันนิษฐานว่าบริเวณนี้เป็นรังของงูครับคุณผู้ชม
โอ้ตายแล้ว
เธอบอกว่าตอนนั้นนะเอาจริงอ่ะส่วนหนึ่งก็ตกใจแหละแต่ว่าดูดิเจ้าของที่พักเขาก็ไม่ได้ตกใจอะไรใช่ไหมล่ะดูสิเขาก็ค่อยๆจำกัดงูกันไปกำจัดกันไปเนาะเอาออกทีละตัว2ตัวจนหมดไป
อืม โอ้โฮ
นะฮะ ทางที่พักนะครับเธอเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยรับผิดชอบทุกเหตุการณ์เลยนะบอกว่าจะเปลี่ยนบ้านพักให้หลังใหม่แล้วก็จะไม่คิดเงินค่าที่พักด้วย แต่เธอบอกว่า เอาจริงๆก็เข้าใจนะเข้าใจว่ามันแบบเป็นป่าเป็นเขา feel มันอยู่กลางป่าแบบนี้เป็นโฮมสเตย์ วิวติดธรรมชาติแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าบริเวณที่พักฮะมันไม่มีกำแพง มันไม่มีประตูที่กั้นแน่นหนาที่สำคัญห้องพักมีให้เลือกตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
เธอไปเลือกหลังนั้นเอง
อืมๆๆ
เธอก็เลยบอกเธอก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับแล้วก็ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงหน้าฝน
ค่ะ
มีความเป็นไปได้ที่งูเขาจะหลบฝนแล้วก็ออกมาแบบนั้น
เออ
แน่นอนละฮะนี่อันนี้นี่เห็นไหมเอาของอาหารแล้วคุณดูวิวดิเอ้ยเอาจริงอะรวมๆผมว่าโอเคนะถ้าไม่ติดเรื่องไอ้รังงูนะเนี่ยวิวสวยไหม
จริง <chuckles> วิวสวยมากเออ
วิวสวยหมูกระทะก็มี
ๆมีบริการหมูกระทะ
เนี่ยเผลอๆจะมีหมอกด้วยล่ะ
ใช
เนาะแต่ว่าเนี่ยไอ้น้อนๆทั้งหลายเนี่ยเยอะไปหน่อย
่ ปลายฝนต้นหนาว
เยอะไปหน่อยนะฮะแน่นอนครับคอมเมนต์เต็มไปหมดเลย และต้องเม้นถามว่าที่ไหน
อันนี้ถามเยอะเป็นคำถามที่ถามเยอะมากเจ้าของโพสต์บอก
บอกได้ไหม
เออ
เธอบอกเอานะไม่อยากดราม่าแค่เล่าให้ฟังว่าเวลาไปพักที่แบบนี้ก็ระวังกันนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องไปรู้หรอกเพราะว่าเธอไม่ติดใจอะไร
อืม ค่ะ อืม
แค่เล่าให้ฟังเธอไม่ติดใจ
นะ ค่ะ
แต่เราอะ
<laughs>
<laughs> ติดอยู่ในสมอง
<laughs> แล้วคุณก็เล่าจะเห็นภาพแล้วเหมือนตัวเองอยู่ในนั้นเลยเหมือนตัวเองอยู่นอนหนุนหมอนใบนั้นเลยอย่างงี้
<laughs> โอ้ย
เออๆๆนะแต่วิวสวยจริงๆปลายฝนต้นหนาวมีภูเขาด้วยนะคะ
เอาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย โหแล้ววิวแบบนี้นะ
เออ
มันเป็นไปได้ทุกภาคเลยของประเทศไทย
เออๆๆอะที่ไหนนะที่ไหนเอ่ยไม่บอกเจ้าของโพสต์
ไป ที่ไหนดีนะเนี่ย แต่ปีกว่าแล้วเขาคงจัดการไปแล้วมั้งอาจจะไปเจอรังงูปิดเปิดไปเรียบร้อยแล้วมั้ง
อืมๆๆๆนะ
เป็นไปได้เป็นไปได้เอาแต่นี่หมูกระทะน่ากินมากนะ
แต่เขาย้ำนะว่าเจ้าของที่พักเนี่ยเจ้าของโฮมสเตย์เขาดูแลดีมากนะคะ
ก็เขาถึงบอกไม่บอกไงว่าที่ไหน
เอาล่ะ อืมใช่ๆพี่ก๊อฟทีมงานบอกว่าอะไรนะพี่ก๊อฟชอบงูใช่ไหมคะอืมๆน้องพยักหน้ากัน
เนี่ยนะเนี่ยเบรกนี้นะ เบรกนี้ของงู
<laughs> งูเล็กไปแล้วนะคะ เพื่อเอาใจพี่กอล์ฟให้ถึงที่ถึงคิกถึงพริกถึงกิ่งเลย ไปดูงูใหญ่กันบ้างดีกว่า งูหลาลาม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 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้
มีเจ้าของคลิปรายหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า งูหลามตัวใหญ่มากเลยเลื้อยเข้าบ้านเขานะคะ ก็เลยไม่อยากจะทำลายล้างชีวิตอ่ะก็อยากจะเอาไปปล่อยนะคะ
อ่า ฮะ
ก็เลยเอาใส่กระสอบแล้วก็ไว้หลังรถกระบะนะคะ เพื่อที่จะเอาไปส่งที่ปลายทางนะคะ แต่ปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยน้องบอกว่าขอลงด่วนไม่ไหวแล้ว ไม่อยากจะไปถึงปลายทางแล้ว
ทำไมหลุดเหรอ
หลุดออกมาจากกระสอบ <laughs> แล้วคุณผู้ชมและพี่ก๊อฟคิดดูนะว่าคนที่ขับตามมา สมมุติว่ามันติดไฟแดงอะแล้วงูออกมาหลังกระบะเงื้อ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 ขึ้นมาหาเราแบบนี้จะเป็นยังไงเอาไปดูคลิปค่ะ นี่เลยจังหวะนี้เลยพี่ก๊อฟ
โอ้ตัวใหญ่มาก
งูหลามไง
ไม่ใช่ตัวเล็กๆโอ้โห
เขาบอกว่างูหลามนะเนี่ยเจ้าของ คลิปนี้นะคะ ก็เขียนแคปชั่นว่าไปไม่ถึงฝันกำลังเอาไปปล่อยที่ศาลเจ้าพ่อพระปรงหันไปอีกทีน้องออกจากกระสอบแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ จังหวัดสระแก้วค่ะ ที่บอกด้วยเพราะว่าใครที่อยู่สระแก้วนะคะ
เฮ้ยไปแล้ว
น้องอาจจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้
ไปแล้ว เฮ้ย
แล้วน้องเหมือนรู้จังหวะนะพี่ก๊อฟ
แล้วไงนะแล้วไปเลยป่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแล้วดู
โอ้ย
แล้วน้องเหมือนรู้จังหวะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
คือ
ออกข้างทางเลยป่ะ
น้องไปตรงที่มีป่า
วันนี้ไง อุ้ย
นี่แหละนะคะ อยู่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะ
ไปแล้วเหรอ ลาก่อน
น้องไป
ลาก่อนเพื่อน
บ้านพี่ก๊อฟอยู่แถวสระแก้วไหมอ่ะ
ไม่มีธุระด้วยช่วงนี้ อุ้ยเหรอ
นะคะ
ไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะนะคะ ก็
ถึงบ้านเขาแล้วละมั้ง
มีคนเข้ามา
นี่คือเขาขอติดรถมาแหละ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะตลกมากเลยอ่ะน่ารักด้วยอ่ะประหนึ่งว่า
เออ
เบื่อท้ายรถกระบะแล้ว ขอกลับสู่ธรรมชาติเลยได้ไหมนุช นะคะ สุดท้ายงูจะเลื้อย ไปที่บ้านใคร รอดูตอนต่อไป
อุ้ย
อันนี้ก็น่ากลัวนะจริง
นี่แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งต้องถือว่าฉลาดนะ
บางคนก็บอก ยังไงคะ
เหมือนเขารู้ว่ามันเป็นพื้นที่สีเขียวนะเขาก็ลงในช่วงนั้นเนาะ
เหมือนงูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
งูเหมือนรู้ว่าใช่ใช่ใช่
แถวพงหญ้าอะไรอย่างเงี้ย ฉลาดมากนะเนี่ย
ตอนที่เป็นดินเป็นโคลนอย่างเงี้ยริมถนนเงี้ยเขาไม่ลง
ไม่ลง โอ้
แล้วเขาก็จะไปลงตรงจังหวะที่แบบว่าผ่านดงหญ้าอะไรอย่างนั้นพอดีเลยนะคะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคันหลังเนี่ยตามมาคงตื่นเต้นดีเนาะบางคนบอกว่า ถ้าขับเข้าไปในเมืองแล้วติดไฟแดงแล้วจอดอยู่ข้างๆรถคันนี้ ฉันจะเป็นยังไง
อันนี้ที่มาของคำที่เวลาเขาบอกไงว่าเวลาจับเสร็จแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินี่ไง
ยังไง <laughs> คืนสู่ธรรมชาติของแทร่
นี่ไงไปแล้วเนี่ย คืนสู่ธรรมชาติไปแล้ว
ของแทร่เลย
โอ้ ยตัวใหญ่มาก
มีงูอีกไหมอาข่าวต่อไป
ตัวใหญ่มากอยากรู้เลขรถกระบะ
<laughs> เอาอีกแล้วอ่ะเออ
ล้อเล่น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 
เออเออ
อ่ะคุณผู้ชมครับไปดูการแก้บนแบบ ก็เรียกว่าแบบปังมากดีกว่านะถ้าพูดถึงพระพิฆเนศหลายๆคนนึกถึงบริเวณสี่แยกห้วยขวาง
ใช่ค่ะ
นะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะฮะคนไปกราบไหว้กันเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าพี่คนนี้เนี่ยเขาไปบนบานอะไรแล้วก็ของที่ได้มันใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนแต่ว่าเขาเอาวงออเคสตราฮะ
อืม
มาแก้บนคุณผู้ชมคือมานี่คือมาครบเลยนะมาทั้งวงมาทั้งวาทยากรมาแบบปังมากๆอ่ะลองชมดูฮะ
ค่ะ โอ้
Reflection นะฮะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ของมู่หลานผมบอกคุณผู้ชมก่อนนะหลายคนน่าจะเป็นห่วงว่าเอ้ย
อืม ว่า
เอาวงแบบนี้มาแล้วฟ้าจรดชาว่าฟ้าจรดทรายของพี่บอยอ่ะจะมีวงเล่นไหมคนละวงกัน คนละวงกันนี่วงไหนก็ไม่รู้แต่มาเต็มวงฮะมาครบหมดดูสิกี่ชิ้นน่ะผมพยายามนึกถึงพื้นที่อยู่เนาะ
อื ม อืม เออจริง
เฮ้ยเขาก็
ตรงไหนตรงไหนของแยกห้วยขวางเนาะที่เขาตั้งอยู่อะ
มัน ไม่ตรงแยกเลยแต่ว่าคือเอาจริงตรงนั้นเนี่ยเทวาลัยเทวสถานนั้นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยแบบวางได้เต็มอย่างนี้เลยเหรอ
เขามีพื้นที่อย่างนี้ตรงไหนเหรอ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเนี่ยฮะ
อืม
เต็มวงนะครับออเคสตรานะฮะนักดนตรีนักร้องทีม sound
อ่า
อ๋อเหรอเอาบอร์ดมาด้วยเหรอโอ้โห ถามจริง วัทยากรอะไรกันครับนี่คนแซวกันเต็มแบบว่าเขาบนอะไรอ่ะน่าจะแบบว่าแบบเป็นของชิ้นใหญ่มากถึงได้แบบมาแบบเต็มขนาดนี้นะครับแต่บางคนก็ไปแซวบอกว่าแหมผมไม่อยากอ่านเลยนี่
เออ Luxury มาก ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวหาว่าลบหลู่ ผมไม่อ่านดีกว่า <laughs> ผมไม่อ่านดีกว่าเอาเป็นว่าเขาบอกว่าเนี่ยสมความปรารถนาแน่ๆเลยถึงได้แบบนี้ก็ยินดีด้วยก็แล้วกันนี่แหละฮะ
อืม อืม
โอ้โหสุดยอดจริงพี่เอ้ย
เล่นกี่เพลงอะอยากรู้จัง
ไม่ได้บอกอ่ะ
น่าจะเออน่าจะหลายเพลงอยู่มั้งเนาะเพราะว่าดูเขาเรียกว่าตอนสมัยต้องเรียกว่าอะไรนะติด glam เหรอ glam มากเลยอะ luxury มาก
อย่างน้อยต้องมี 3เพลงนะ
โอ้โห อย่างนั้นไม่เออมาทั้งวงขนาดนี้
เพลงเดียวไม่คุ้ม
เออ
จริงแหมเอาแค่ค่าเวลาตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ยกเครื่องดนตรีอ่ะก็นานแล้วนะ
เออเออแล้วคอมเมนต์
จะเล่น 3 นาทีแล้วเลิกเหรอ
ถูกกว่าจะตั้งเนาะ
น่าจะมีสัก3 เพลง
แล้วไม่มีคอมเมนต์อื่นนอกจากคอมเมนต์นั้นที่พี่ก๊อฟไม่อ่านเหรอ
ไม่อ่านไม่อ่าน
คนอยากรู้อ่ะ ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ดีไม่ดีไม่เหมาะสมเอาพักเลยแล้วกันเดี๋ยวกลับมาฮะ
เออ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 อ่ะ ค่ะ